รู้ไหมว่าถ้าเกิดคุณมีประวัติเสียทางด้านการเงิน อย่างเช่นว่าชำระล่าช้าเกิน 90 ถึง 120 วัน หรือค้างชำระซะจนไม่สามารถจะจ่ายอะไรได้ รวมไปถึงคุณมีการปรับโครงสร้างหนี้แล้ว สิ่งเหล่านี้มีผลต่อการพิจารณาสูงมากๆ ฉะนั้นทางที่ดีคุณควรจะรักษาประวัติการผ่อนชำระของคุณให้เป็นปกติ คุณเองก็ต้องมีวินัยในการชำระให้มันตรงเวลาด้วย รวมถึงถ้าเกิดว่าคุณค้างชำระ คุณจะต้องรีบทำการชำระให้แล้วเสร็จเลยนะ แล้วก็รักษาประวัติการชำระของคุณ ประวัติที่ดีของคุณให้มันต่อเนื่อง ทำไปอย่างน้อย 1-3 ปี เชื่อไหมว่าคุณก็สามารถจะกลับมาขอสินเชื่อได้ตามปกติ หลายคนที่ต้องการกู้เงิน มักจะเลือกสินเชื่อที่ตัวเองชอบมากๆ คือเป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักประกัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงสินเชื่อส่วนบุคคลที่เขาไม่ค้ำไม่ใช้สินทรัพย์ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์ก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณจะได้รับเงินก้อน แล้วก็มีการผ่อนชำระแบบรายเดือน ฉะนั้นสินเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยคนชอบมาก เพราะว่าคุณได้เงินก้อน ได้เงินเอาไปใช้ได้ทันใจแล้วก็ใช้จ่ายแบบอเนกประสงค์ได้ดี แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ดอกเบี้ยส่วนบุคคลเนี่ยจะบอกว่ามันถูกกว่านะ ถ้าเทียบกับเราไปกู้กับพวกนอกระบบหรือไม่ก็กู้เงินจากบัตรเครดิต สมมุตินะ ถ้าคุณต้องการใช้เงิน 30,000 บาทให้คิดแบบนี้ ดอกเบี้ยต่ำสุดให้คิดเลยนะ 9% แล้วถ้าเกิดว่าคุณผ่อนไปสัก 12 เดือน คุณจะผ่อนอยู่ประมาณ 2,600 บาท แล้วในเดือนแรกคุณจะเสียดอกเบี้ยเพียง 200 กว่าบาท แล้วในเดือนถัดไปดอกเบี้ยก็จะถูกลงนะ ถูกลง ถูกลง ถูกตามรูปแบบของการคิดดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนั่นเลย เคยคิดไหมว่าคุณจะต้องมีเงินเดือนเท่าไรจึงจะสามารถสมัครสินเชื่อส่วนบุคคลได้ เนื่องด้วยว่าถ้าเกิดว่าเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายนะ ก็จะมีการควบคุมการปล่อยสินเชื่อ ให้เป็นไปตามกฎหมาย คือวงเงินสูงสุดให้ได้ถึง 5 เท่าของรายได้ แต่คุณจะต้องมีเงินเดือนที่มากกว่า 30,000 บาท เมื่อไหร่ที่คุณมีเงินเดือนที่น้อยกว่า 30,000 บาท วงเงินกู้สูงสุดของคุณก็จะได้ไม่ถึง 5 เท่าของรายได้นะ เช่น ถ้าคุณมีเงินเดือนสัก 9,000 บาท โอกาสที่คุณจะได้เงินสูงสุดก็อยู่ที่ 27,000 บาท แต่ถ้าคุณมีเงินเดือนสัก 10,000 บาท โอกาสที่คุณจะได้วงเงินสูงสุดเลยนะ ก็อาจจะอยู่ที่ 30,000 บาท เงินเดือนสัก 12,000 15,000 โอกาสที่จะได้ 36,000 45,000 คุณคิดแบบนี้ มาถึงช่วงที่หลายคนอยากจะรู้แล้วล่ะ ว่าถ้าเกิดจะขอสินเชื่อบุคคลจะไปกู้ที่ไหนดี ที่มันอนุมัติได้ง่ายมากๆ ดอกเบี้ยก็ถูกเยอะๆ ผ่อนได้แบบชิลๆ แยกให้เป็น 3 แห่งหลักๆ แล้วกัน ซึ่งแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อที่ค่อนข้างแตกต่างกัน เริ่มกันที่ธนาคารก่อนเลย ซึ่งจะมีทั้งธนาคารไทย แล้วก็ธนาคารต่างประเทศ ธนาคารมักจะมีดอกเบี้ยค่อนข้างถูกมากๆ เช่น ธนาคารไทยเครดิต ธนาคารเกียรตินาคินภัทร ธนาคาร CIMB ไทย ธนาคาร Land and House แล้วก็ธนาคาร Citibank หรือไปที่ Non Bank ซึ่งจะเป็นสถาบันการเงินที่เขาไม่ใช่แบงก์นั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาจะมีเกณฑ์การพิจารณาที่ไม่ค่อยเข้มงวดเลย แล้วก็จะมีการเริ่มพิจารณาตั้งแต่คนที่มีรายได้ 9,000 บาท อย่างเช่นไปเอมันนี่ ไปยูเมพลัส ไปแคทจอย หรือแหล่งที่ 3 เนี่ย ให้คุณไปกู้เงินนอกระบบ แต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำหรอกนะ เพราะว่าการกู้เงินนอกระบบจะเป็นสินเชื่อที่มีการคิดดอกเบี้ยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ เช่น คุณไปกู้กับพวกหมวกกันน็อก คุณเลือกไม่ถูกใช่ไหมล่ะ ว่าคุณจะไปขอสินเชื่อที่ไหนดี ฉะนั้นคุณไปขอสินเชื่อส่วนบุคคลแบบออนไลน์ไหมล่ะ เป็นการกู้เงินผ่านเว็บไซต์ แต่ว่ายังไงคุณก็ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะ เพราะว่าก็จะมีการแอบอ้างบ่อยด้วย ถ้าคุณมากู้เงินผ่านเว็บไซต์ที่เขาถูกกฎหมาย แล้วก็ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือเนี่ย รู้ไหมว่าคุณส่งเรื่องสมัครเพียงครั้งเดียว คุณสามารถจะยื่นกู้ได้ทุกธนาคารที่เขามีเลย คุณเข้าไปเว็บไซต์ Refinn นะ ที่นี่เขาเปิดให้บริการมาแบบยาวนานอย่างน้อย 7 ปีแล้วล่ะ แล้วเขาเองก็มีธนาคารที่เป็นพันธมิตรกับเขาเนี่ยมากกว่า 15 ธนาคารด้วยกัน เราจะบอกว่าถ้าเกิดคุณขอสินเชื่อส่วนบุคคลกับที่นี่ โดยปกติเนี่ยสินเชื่อส่วนบุคคลเขาจะอนุมัติเต็มที่เลยนะ ประมาณ 7 วันถูกไหมแต่ถ้าที่นี่หลังจากที่คุณส่งเอกสารใบสมัครอะไรเรียบร้อยแล้ว รู้ไหมว่าปัจจุบันธนาคารจะใช้เวลา 3-4 วันทำการแค่นั้นเอง คุณก็สามารถจะได้รับเงิน แล้วก็เอาเงินนั้นไปใช้ได้เลย ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะได้สินเชื่อ คุณเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะ refinn.com คุณก็เข้าไปทำ3ขั้นตอน คือว่าสมัครออนไลน์ รอเจ้าหน้าที่รับเรื่อง และก็รอธนาคารอนุมัติแค่นั้น